กำเนิดพระสุริยเทพ ในยุคเริ่มต้นที่จักรวาลยังคงมืดมิด เทพเจ้าทั้งหลายต่างกังวลถึงอนาคตของสรรพชีวิต ความมืดมิดกัดกินทุกสิ่งอย่างไร้ซึ่งความหวังและไร้ซึ่งทิศทาง การประชุมของเหล่าทวยเทพจึงเกิดขึ้นณเขาพระสุเมรุ เพื่อหาทางแก้ไขวิกฤตนี้ พระประชาบดีกษัตริย์แห่งเทพทั้งปวง ได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นถึงความจำเป็นในการสร้างแสงสว่าง เพื่อขับไล่ความมืดมิดและนำพาความหวังกลับคืนมา พระองค์เสนอให้มีการบวงสรวงครั้งใหญ่เพื่ออัญเชิญพลังแห่งแสงสว่าง เหล่าเทพต่างเห็นพ้องต้องกันและเริ่มพิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์ ไฟศักดิ์สิทธิ์ลุกโชนเผาความมืดมิดทีละน้อย บทสวดสรรเสริญก้องกังวานไปทั่วจักรวาล เพื่ออัญเชิญพลังแห่งแสงสว่าง ในขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปพลังงานแห่งแสงสว่างค่อยๆก่อตัวขึ้น เป็นประกายเจิดจ้าที่ส่องสว่างไปทั่วบริเวณความมืดมิดเริ่มล่าถอย เผยให้เห็นความงามของจักรวาลที่ซ่อนเร้นอยู่ จากประกายแสงนั้นได้ถือกำเนิดเป็นเทพบุตรรูปงาม พระองค์ทรงนามว่าสุริยเทพผู้เป็นตัวแทนแห่งแสงสว่างและความหวัง พระพักตร์ของพระองค์เปล่งประกายอบอุ่น สุริยเทพธงฉลองพระองค์ด้วยอาภรณ์สีทองอาราม ทรงมงกุฎประดับอมณีล้ำค่า พระหัตถ์ทรงถือคาแห่งอำนาจ พระองค์ทรงเป็นความหวังของเหล่าทวยเทพ พระองค์ทรงขึ้นประทับบนราชรถเทียมด้วยม้า7ตัว ม้าแต่ละตัวเป็นสีรุ้งสื่อถึงพลังแห่งแสงที่หลากหลาย ราชรถเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้านำแสงสว่างมาสู่โลก เมื่อแสงแรกของสุริยเทพสาดส่องความมืดมิดก็อันตรธานหายไป สรรพสิ่งกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งต้นไม้ผลิใบ สัตว์น้อยใหญ่ตื่นจากการหลับไหล เหล่าทวยเทพแซ่ซ้องสั่งเสริญสุริยเทพผู้เป็นแสงสว่างแห่งจักรวาล พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างความหวังและชีวิตใหม่ให้แก่โลก แต่ความมืดมิดก็มิได้ยอมแพ้ง่ายดายนักสูรนามว่าราหู ผู้เกลียดชังแสงสว่างได้วางแผนที่จะกลืนกินสุริยเทพเพื่อนำความมืดมิดกลับคืนมา ราหูได้ซุ่มโจมตีสุริยเทพในขณะที่พระองค์กำลังเดินทางบนท้องฟ้า เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างแสงสว่างและความมืดมิด พลังอันมหาศาลปะทะกันจนเกิดเป็นความโกลาหล สุริยเทพธงใช้คาแห่งอำนาจ ป้องกันการโจมตีของราหู แสงสว่างของพระองค์เจิดจ้าจนราหูต้องล่าถอยไป แต่ราหูก็มีได้ละความพยายาม เขายังคงตามรังควานสุริยเทพอยู่เสมอ ทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคา ถึงกระนั้นสุริยเทพก็ยังคงทำหน้าที่ของพระองค์ต่อไป นำแสงสว่างและความหวังมาสู่โลกแม้จะต้องเผชิญกับความมืดมิดอยู่เสมอ พระองค์คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของแสงสว่างเหนือความมืดมิด